วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 โรงเรียนทีปราชพิทยานำโดย ดร.ณัฐกร ดำชอม ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียน นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนทีปราชพิทยา สมาชิกสมาคมผู้ปกครองและครู เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมพิธีทำบุญเปิดสำนักงานสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนทีปราชพิทยาณ อาคาร 2 โรงเรียนทีปราชพิทยา โดยในพิธีครั้งนี้ พระครูกิติธรรมสุนทร เจ้าอาวาสวัดภูเขาทอง พร้อมคณะสงฆ์ สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล และได้มีการตักบาตรและถวายภัตตาหาร โดยมีนายประยง ด่วนเดิน นายกสมาคมผู้ปกครองและครู นำคณะกรรมการร่วมทำบุญ หลังจากเสร็จพิธีพระครูกิติธรรมสุนทร มอบเงินสนับสนุนสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนทีปราชพิทยา พร้อมเจิมป้ายสำนักงานและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พิธีนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบการมีส่วนร่วมทางการศึกษาของโรงเรียนทีปราชพิทยา สนับสนุนกิจกรรมของนักเรียนและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครอง ครูและโรงเรียน นายประยง ด่วนเดิน นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนทีปราชพิทยา ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมนี้ว่า
วันนี้นะครับโรงเรียนทีปราชวิทยาเราได้ดำเนินการในการ จัดตั้งสมาคมผู้ปกครองและครูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมในนามของนายกสมาคมผู้ปกครองและครู นะครับก็คงต้องทำหน้าที่ ตามวัตถุประสงค์ที่เราได้จดทะเบียนสมาคมไว้ ในเรื่องของวัตถุประสงค์หลักนะครับก็คือในเรื่องของความร่วมมือระหว่าง ผู้ปกครอง และครูของโรงเรียน นะครับ โดยท่านผู้ปกครองและครูนะครับจะต้องเป็นสมาชิกของสมาคม แล้วก็ในการดำเนินการของสมาคมนั้น นะครับเราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันว่าในเรื่องการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน นะครับให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน แล้วก็ ในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียนมันเป็นบทบาทหน้าที่ของสมาคมที่จะต้องดูแลพฤติกรรมนักเรียน นะครับเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีแล้วก็มีความสุขเรียนในโรงเรียนอย่างมีความสุขเมื่อออกไปสู่สังคมภายนอกเขาจะได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือหน้าที่ก็คือจะต้องช่วยเหลือ กิจการที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของหาเงินทุนสนับสนุนให้นักเรียนที่เขา ความพร้อมไม่พอเพียง ให้เขายืนอยู่แบบสมศักดิ์ศรีของนักเรียนโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยานะครับจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันว่าสมาชิกนะครับทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครู นะครับจะต้องเป็นหนึ่งเดียวเราจะไม่แปลกแยกออกจากกัน นะครับเพื่อการแก้ปัญหาของนักเรียน เป้าหมายหลักก็คือหลังจากที่นักเรียนจบจากโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาแล้วเขาจะต้อง ไปสู่สังคมข้างนอกแล้วก็ก้าวสู่ อีกสมาคมหนึ่งของเรียนก็คือสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา นะครับก็ ทั้งหมดก็คงเป็นบุญญาบารมีของหลวงพ่อ ที่ ช่วยเหลือเกื้อกูล ดลบันดาลประทานพรให้โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาณวันนี้เรามีความพร้อมทั้งฝ่ายบุคลากรคือคุณครู ฝ่ายสนับสนุนก็คือสมาคมผู้ปกครองและครู แล้วก็อีกสมาคมหนึ่งก็คือสมาคมศิษย์เก่า ซึ่ง3หน่วยงานนี้เราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยานั้น นะครับก้าวไปข้างหน้าพัฒนาไปข้างหน้าเต็มศักยภาพของ สมศักดิ์ศรีโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับก็คงต้องขอบคุณผู้เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกันดูแล สนับสนุนให้ สมาคมเกิดขึ้นได้ภายในเวลาที่เราคาดหวังไว้โอกาสหน้าก็คงเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองโอกาสนี้คงต้องแจ้งถึงผู้ปกครองผ่านทางเครือข่ายผู้ปกครองนะครับ ตั้งแต่ระดับม.1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ขอเรียนเชิญว่าขอเรียนเชิญว่าท่านจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันโดยการเป็นสมาชิกของสมาคม นะครับแล้วทางสมาคมก็จะได้ ช่วยเหลือนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็คงต้องบอกกันตรงนี้นะครับว่า สมาคมนี้เป็นสมาคมที่ไม่มีผลประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดเงินสนับสนุนเงินบำรุงนะครับจะต้อง ตรวจสอบได้แล้วก็โปร่งใส แล้วก็นำสู่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือเป้าหมายหลักคือนักเรียนนะครับคงต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ